ว่าที่โธมันคืออะไรเนี่ย เบิ่งคักๆนี่แมลงเด้พี่น้อง มันเป็นแมงคือจัง แมงมีแมงอีหยังแถวบ้านเฮานี่แหม เนี่ย มันเข้ามาได้จั่งใดวะหรือเขาเปิดหน้าต่างเนาะ ป๊าด โซโซมากเลยค่ะพี่น้อง โสโครกมากเลย แล้ว ด้านหลังไมโครเวฟจ้ะพี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋า โอ้ยฉันต้องเปลี่ยนชุดใส่เกิบบูทก็สิล้างให้บัดเลยเด้อบัดทีนี้ ต้องต้องล้างต้องขัดต้องอิหยังหลายสิ่งอย่างเลยพี่น้องเอ้ย ข้อยนึกว่าแต่เขาเข้ามาเขาสิมาทำความสะอาดให้ข้อยบ่เลยจ้ะ <laughs> บ่แตะให้ข้อยเลยจ้ะบ่ทำความสะอาดให้ข้อยเลย เขาให้ข้อยจัดการเอง
Okay.
มีความแบบ มีน้ำมัน มีมด มีแมลง เต็ม นะครับพี่น้อง เคลียร์ออกมาข้างล่างมันเป็นหยัง เจอของดีพี่น้อง ตะแด <laughs> เจอขวาน ป๊อด เขาเอาไปเฮ็ดหยังหือ เนาะ สับหมูสับหัวคนยังไงได้เนี่ย <laughs> โอ้ยเลิศเลิศพ่อ ข้างล่างไหม ป๊อดโสครักโสคักขนาด อือหือ สุดๆอีหลีจ้า โอ้โอ้ยยังขึ้นหนักแท้โอ้ โอ้หนักว่ะ โอ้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  ฉีดสเปรย์ยางคักเลยจ้ะ พอสนิมเกาะเรอะเลยคุณนะ สนิมมือ ห้าชั่วโมงผ่านไปเราเพิ่งได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ได้ส่ำนี้ล่ะ
ได้ช่ำนี้ละค่ะเฉพาะล้างแก๊สนี่ก็สองชั่วโมงกว่าละจ้ะ ล้างแก๊สกับอัน ล้างไมโครเวฟ <laughs> ล้างแก๊สล้างไมโครเวฟสามเครื่องนี่ก็ กับพื้นนี่ก็หัวยองเลยจ้ะ ภายในแต่พื้นมันเป็นแบบนี่เนาะมันล้างน้ำได้มันก็มันอยู่ ผลงานล้างครัวมือแรก จบไปก่อน <laughs> ทำนี่ละเดี๋ยวมื้ออื่นมาเบิ่งอีก พอกันคลิปหน้า คลิปหน้านี่เฮ็ดนี่ล้าง ventilation ทั้งเทิง เป็นตาเบิ่งแล้วล่ะจ้ะ เป็นตาเฮ็ดกับข้าวแล้ว แก๊สหนาไหม <laughs> เริ่มเริ่มแล้วเริ่มจะเป็นตาเฮ็ดกับข้าวแล้ว เอาของมายังมาวาง มื้ออื่นน่าจะเอาของยังเขามาวางละ อันนี้เสียงเครื่องดูด เปิดเบอร์สามก็เลยเสียงดังแหน่จักหน่อย